คนเราถ้าพอใจในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่า พอประมาณไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษ ขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาประจำปี 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ถนนอนันตภักดี ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เว็บไซต์กศน.อำเภอกันทรลักษ์ www.sisaket.nfe.co.th/oni/kanthalak โดยมีนายชนะชาติ เต็งสิริ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา และมีบุคลากรทั้งหมด 32 คน ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดศรีสะเกษ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอดี ความมีเหตุผล และมีการเตรียมตัวให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ซึ่งศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ มีผู้บริหารที่มีคุณลักษณะของผู้บริหารพอเพียง มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางด้านนโยบาย และการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง มีเหตุผลพอประมาณ ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ความรู้ควบคู่คุณธรรม ในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา อีกทั้งยังมีการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่บุคลากร จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อนำมาพัฒนางาน และการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการบูรณาการ องค์ความรู้เข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยสอดแทรกเนื้อหาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการใช้คุณธรรม ในการดำเนินชีวิตให้กับผู้เรียน พร้อมทั้งขยายผลสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยตระหนักและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และใช้เป็นวิถีชีวิตอย่างยั่งยืนต่อไป ข้อมูลทั่วไป ประกอบด้วย 1. จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำแนกตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ดังนี้ สาระทักษะการเรียนรู้จำนวน 2 คน สาระความรู้พื้นฐานจำนวน 7 คน สาระการประกอบอาชีพจำนวน 6 คน สาระทักษะการดำเนินชีวิตจำนวน 7 คน และสาระทักษะพัฒนาสังคมจำนวน 10 คน รวมจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 32 คน 2. จำนวนผู้เรียน จำแนกตามระดับชั้นภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ระดับประถมศึกษา 64 คน ซึ่งมีผู้เรียนแกนนำขับเคลื่อนทั้งหมดจำนวน 10 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 827 คน ซึ่งมีผู้เรียนแกนนำขับเคลื่อนจำนวน 22 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 1,070 คน ซึ่งมีผู้เรียนแกนนำขับเคลื่อนจำนวน 24 คน รวมจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น 1,961 คน และมีผู้เรียนแกนนำขับเคลื่อนจำนวน 56 คน 3. บริบทของสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ หรือชื่อย่อว่า กศน.อำเภอกันทรลักษ์ มีเนื้อที่ทั้งสิ้นจำนวน 5 ไร่ 3 งาน โดยตั้งอยู่บริเวณภายในสวนราชการอำเภอกันทรลักษ์ ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอกันทรลักษ์ อาณาเขตอำเภอกันทรลักษ์ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือ ติดต่ออำเภอศรีรัตนะ และอำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอจอมกระสาน จังหวัดพระวิหาร ประเทศสาธารณรัฐกัมพูชาประชาธิปไตย โดยมีเทือกเขาพนมดงรักเป็นเส้นกั้นพรมแดน ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอทุ่งศรีอุดม และอำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ มีเอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ ความรู้ คู่คุณธรรม และอัตลักษณ์ของผู้เรียนคือ มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ แบ่งออกเป็นแหล่งเรียนรู้ภายใน แหล่งเรียนรู้ภายนอก แหล่งเรียนรู้ภายในประกอบด้วย 1. พอเพียงเลี้ยงชีพได้ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกศน.อำเภอกันทรลักษ์ ได้ใช้ทักษะการประกอบอาชีพ บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยแบ่งออกเป็นฐานการเรียนรู้ 12 ฐานดังนี้ ศาลาศาสตร์พระราชา ฐานเศรษฐกิจพอเพียง ฐานมะนาวในท่อซีเมนต์ ฐานแปลงสมุนไพร ฐานธนาคารน้ำใต้ดิน ฐานการเพาะชำ ฐานการเลี้ยงไส้เดือน ฐานสัตว์ปีก ฐานสัตว์น้ำ ฐานแปลงเศรษฐกิจพอเพียง ฐานไม้ประดับ 2. คุณธรรมนำชีวิต ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกศน.อำเภอกันทรลักษ์ได้ใช้ทักษะการดำเนินชีวิต บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมีกิจกรรมดังนี้ จิตอาสา สถานศึกษาสีขาว การรณรงค์ป้องกันทุจริตคอร์รัปชัน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกศน.อำเภอกันทรลักษ์ นอกจากจะบูรณาการทักษะประกอบอาชีพ และทักษะการดำเนินชีวิตแล้ว ยังบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้นักศึกษามีระเบียบวินัย มีความขยันหมั่นเพียร พอประมาณ กศน.อำเภอกันทรลักษ์ได้ส่งนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันกีฬากศน.เกมครั้งที่ 5 จนได้รับรางวัล ชนะเลิศประเภทฟุตบอลนักศึกษากศน.เกมครั้งที่ 5 ระดับประเทศ และมีผลงานทางด้านวิชาการ สถานศึกษาผ่านเป้าหมายขั้นสูง การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET 3 ปีซ้อน แหล่งเรียนรู้ภายนอกประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนบ้านโนนเปือย ตำบลบึงมะลู วิถีชีวิต และการทำการเกษตร ผสมผสาน
กศนสนับสนุนมาตั้งแต่ปีพศ 2543 โดยครั้งแรกทางกศนอบรมนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับการทอผ้าก่อนอันดับแรกก็คือการทอผ้านะคะ ต่อมาก็คือมาอบรมเรื่องการเลี้ยงปลาและมอบปลาเนาะก็มอบปลาให้กับ ของ หมู่บ้านของเรานะคะ
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสวนแก้วสว่าง บ้านจำนัน ตำบลสวนกล้วย โดยการทำเกษตรผสมผสาน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สวนจันหอม ตำบลละลาย โดยการทำเกษตรผสมผสาน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สวนท็อปทิว โคกหนองนาโมเดล ตำบลกระแชง โดยการทำเกษตรแบบโคกหนองนาโมเดล ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชากรมทหารพรานที่ 23 อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 2. หน่วยงานสาธารณสุข ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกศน.อำเภอกันทรลักษ์ได้บูรณาการทักษะการดำเนินชีวิต โดยจัดกิจกรรมการดูแลผู้สูงอายุ 3. วัด ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกศน.อำเภอกันทรลักษ์ได้บูรณาการการพัฒนาสังคมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยให้ความรู้เรื่องศาสนาและหลักธรรม หลักปฏิบัติตนของพุทธศาสนิกชน และศาสนสถาน คุณธรรม การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยมีแหล่งเรียนรู้ดังนี้ วัดบ้านโนนสูง วัดสวนสงฆ์ดำรงพุทธธรรม วัดสิริวราวาส วัดบรรจารเลียว วัดบ้านวังชมพู แนวทางในการดำเนินงานในด้านต่างๆ ในการจัดทำศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดกระบวนการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนนำผลที่ได้จากการเรียนรู้ ไปใช้เป็นทักษะในการดำเนินชีวิต สถานศึกษากำหนดให้มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการประจำปี มีการบูรณาการและจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีทักษะ และเกิดความสุขในการเรียน มีการประชุมชี้แจงขั้นตอน วิธีการแนวทางปฏิบัติในการนำนโยบาย เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ เข้าสู่กระบวนการเรียนการสอน ทำความเข้าใจในแต่ละกิจกรรม โดยแบ่งครูแกนนำบูรณาการตามกลุ่มสาระครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตร ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ มีบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดสรรทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า และสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมกับอยู่บนรากฐานทางวัฒนธรรม และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม จากกระแสโลกาภิวัตน์ 1. ผู้บริหาร นายชนะชาติ เต็งสิริ ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยนำความรู้ควบคู่คุณธรรมมาประพฤติปฏิบัติตน ให้อยู่ในศีลธรรมดีงาม และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักธรรมแห่งการปกครอง พรหมวิหารสี่มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างพอประมาณ เป็นเหตุเป็นผลกับศักยภาพของตน และภูมิหลัง รวมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ความรู้คู่คุณธรรมในการดำเนินชีวิต 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ มีครูที่มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปสู่การพัฒนางานในหน้าที่จำนวน 11 คน ตัวอย่างเรื่องเล่าครูที่ประสบความสำเร็จในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต
ครับสวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ทางงามครูกศนตำบลโนนสำราญอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ใช้ในการดำเนินชีวิตของตัวกับผมเองนะครับ ภายใต้ใช้ชีวิตอย่างไรไม่ให้กลับ ไปเป็นหนี้อีกนะครับครับเดิมทีผมเองประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รักและก็ชอบในอาชีพเกษตรกรรมที่บรรพบุรุษ ได้มีการดำเนินมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับครับ พอลงหน้าฤดูกาลก็จะทำในสิ่งที่พ่อ บิดามารดาเคยพาทำหรือปู่ย่าตายายเคยพาทำมานะครับ พอทำแล้วพอผลผลิตออกมาไม่คุ้มค่าเนื่องจากเราทำเยอะที่จะหวังแต่ผลผลิตได้กำไรมากอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงเหตุและผลและก็ความคุ้มค่าที่เราลงทุนไปทำให้ก่อเกิดเป็นหนี้สินพอกตัว แล้วก็สร้างหนี้เพิ่มพูนมากๆยิ่งขึ้น พอ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการดำเนินชีวิต และก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมของผมเองนะครับ โดยที่ทำน้อยๆแล้วก็ได้ผลกำไรมากนะครับ โดย ใช้หลักการพอเพียงพอประมาณมีเหตุผล และก็ มีภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิต ภายใต้หลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไขในการดำเนินชีวิตทำให้ประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพได้ผลกำไรอย่างคุ้มค่าครับ
3. นักศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์มีแกนนำนักศึกษาจำนวน 20 คน แยกเป็นตำบลละ 1 คน จึงขอยกตัวอย่างการถอดบทความของแกนนำนักศึกษา นางขันทองแสงทอง
ขอสวัสดีค่ะ ดิฉันนางขันทองแสงทองเป็นนักศึกษากศนแกนนำตำบลโนนสำราญ คือแม่นี่เนาะก็เฮ็ดแบบว่าปลูกมอนเลี้ยงไหมอันนี้แล้วบัดนี้ก็มีรายรับรายจ่ายเข้ามาในครัวเรือน แล้วก็ได้สร้างรายได้ว่า เฮามีการออมแล้วก็การ ทอผ้าต้นทุนเท่าใดเลี้ยงปลาจังซี่เท่าใดเฮาก็หักมีการออมใส่เพื่อว่าในทุน ในครัวเรือนของเฮาจะมีรายได้แบบเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อของพ่อที่เฮาเฮ็ดมาตั้งแต่ ท่านเสด็จรุ่งอรุณเพราะว่าโครงการราชดำริเฮาสอนให้กลุ่มหมู่เฮาช่วยเหลือตัวเอง
ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2561 รางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขประจำปี 2556 รางวัลชุมชนต้นแบบการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืน ระดับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพุทธศักราช 2561 จากข้อมูลที่ได้กล่าวมาในข้างต้นทำให้ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์มีความพร้อมในการเป็นสถานศึกษาต้นแบบ และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยตระหนักและนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และใช้เป็นวิถีชีวิตอย่างยั่งยืนต่อไป